CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับมินาทีฟุตบอลวายทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนใหม่ที่เป็น formation สามสองสามสอง แล้วก็ที่เป็น formation ห้าสองสองหนึ่ง ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิป อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีคนขอเข้ามาครับอยากได้หลังสามที่ยืนแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มาใหม่ ในสัปดาห์นี้นะครับ เพราะว่า เอาไว้แก้ทางพวกที่เล่นต่างๆไว้นะครับ แล้วก็อีกแผนหนึ่งนะครับก็คือ จะเป็น ห้าสองสองหนึ่ง ที่เป็นหลังห้า กลางลุกคู่หน้าเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะรวบรวม ทั้งสอง formation นี้จบในคลิปนี้คลิปเดียวครับ คลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดู สามสองสามสอง แล้วก็ ห้าสองสองหนึ่ง ซึ่งก็เป็นหลังสามหลังห้าที่คนถามเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ แบบไม่ต้องเติมแผนนะครับพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับ จะมีเซนเตอร์ฟิลถึง สาม ตัวหน้าคู่ฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำนะครับ แล้วก็แท็กติกหลักก็จะเป็นเช่นเกมหลายแผนสองสามสิบแปด ก็ไปที่สโมสร ไปที่ setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับ เลือกที่ทีวีซออเมริกา แล้วก็ตามหาลีกบราซิล ดิวิชั่นสองครับ แล้วก็เลื่อนหาสโมสรข้างล่างเลยนะครับพี่น้องไอ้ตัวนี้เลยนะครับหลักแผนสองสามสิบแปดกดดันไปแบกกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ ก็กด default ไปก็จะเป็น สามสามสองสอง ที่เป็น สามสามสองสอง เพราะว่า ไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับแนะนำถ้าใครจะเล่นก็เปลี่ยนจากตัวนี้ครับ จาก ซี เอ็ม เอฟ Center Midfield เป็น ปีกต่ำนะครับที่เป็น สามสองสามสอง นะครับ แล้วก็หน้าตัวนี้ อ่าไม่ใช่หน้านะครับกองกลางตัวนี้ให้มีการรับหนึ่งตัวโอเค แล้วก็พิเศษหน่อยนะครับ หน้าคู่ตัวนี้ฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับพี่น้องเอาไว้แก้แผนหน้าคู่หรือแผนที่เปิดวงเกมมิ่งนะครับ แท็กติกหลักก็จะเป็นวิชั่นเกมหลัดแผนสองสามสิบแปดครับ ไปดูตัวนี้ครับยืนแปลกประหลาดกว่าใครๆมีมาแล้วประมาณ สาม สัปดาห์ แต่อยากให้พวกเราลองใช้นะครับการแน่นๆเลยหน้าคู่ แท็กติกก็จะเป็น long ball counter หลาดแผนหนึ่ง สิบหก สิบหก ก็ไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ครับให้พวกเราตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ Other นะครับ แล้วก็ตามหาสโมสรไอ้ตัวนี้นะครับกัดบักนะครับลาแผนหนึ่ง สิบหก สิบหกก็ดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปนะครับก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง เช่นเคยนะครับก็แนะนำให้มีกลางรับหนึ่งตัวนะครับแผนนี้หรือตั้งตัวนี้เป็น deep lying ตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาเล่นเกมรับเป็นหลังสี่ถ้าไปเล่นเกมรับนะครับ การแน่นหน้าคู่ฝั่งขวาหน้าต่ำสองข้างจะเป็นปีกต่ำแต่เบ้ซ้ายนะครับเทคนิคก็จะเป็น long ball counter ลาแผนหนึ่ง สิบหก สิบหกครับจัดไป มาดูตัวนี้ครับสองข้างเป็นปีกต่ำหน้าคู่ซิฟสองตัวแบบ original เลยเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter ลาแผนสอง สี่ สิบก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทีมเซาท์อเมริกาครับแล้วก็ตามหา ลิชิดีนะครับ ก็เลื่อนหาสโมสรไอ้ตัวนี้นะครับลงท้ายด้วย วี บี ครับเซนติโกแต่ลงท้ายด้วย วี บี นะครับแผนสอง สี่ สิบ โอเคกดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง ครับ ตัวนี้แนะนำกลางรับหนึ่งตัวอีกเช่นเคยนะครับเล่นเป็นเลยพี่น้อง ทางทางแบบนี้กลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิล แล้วก็หน้าคู่จะเป็น ซี เอฟ สองตัวนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter หลาแผนสอง สี่ สิบครับพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำเทคนิคหลักก็จะเป็น quick counter จ๋าๆเลยนะครับหลาแผนสอง สอง ยี่สิบ ก็ไปที่ทัศโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับตามหาทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิลครับ แล้วก็ข้างล่างสุดสโมสร เอส ซี Internacional นะครับลาแผนสอง สอง ยี่สิบก็ดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการเยือนของแผนนี้ครับก็ default ไปนะครับก็จะเป็น สาม สอง สาม สองพี่น้องหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำแนะนำกลางรับตัวอีกเช่นเคยนะครับถ้าใครเล่นแผนนี้แล้วก็ตั้ง deep lying เทคนิคหลักเป็น quick counter ครับลายแผนสอง สอง ยี่สิบสโมสร เอส ซี Internacional ครับ ไปดูตัวนี้ครับ ทางแล้วก็กลางตัวนี้ยืนชิดกับเซนเตอร์แบ็กด้วยนะครับเทคนิคก็จะเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter ซึ่งจะยืนแตกต่างจากแผนนี้เลยนะครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบสี่ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทีวียุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกเนชั่นแนลครับ แล้วเลื่อนหานะครับ ทีมชาตินี้เลยนะครับพี่น้องก็คือไอเซอร์เบียนะครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบสี่ก็ดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปครับก็จะเป็น formation สาม สอง สาม สอง นี่นะครับความพิเศษของแผนนี้สองข้างนี้ยืนชิดกันกับเซนเตอร์แบ็กเลยครับปีกทางแล้วก็หน้าตรงนี้ก็ทางด้วย แนะนำกลางรับหนึ่งตัวนะครับโอเคแต่เซนเตอร์มิดฟิลด์ก็ฝั่งซ้ายแบบนี้เลยครับดีแล้วเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter ครับ ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบสี่ทีมชาติเซอร์เบียพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับมาใหม่มา ปีกหุบเข้ามาหน้าหุบเข้ามากลางรับ สอง ตัวหุบเข้ามาแล้วก็ยืนชิดกันกับ ซี บี Center Back นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ Quick Counter รหัสแผน สี่หกสาม กูไปที่สโมสร ไปที่ Setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียนะครับแล้วก็เลือกที่ไอตัวนี้เลยนะครับ เอ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ ก็เลื่อนหาครับสโมสรไอตัวนี้ครับ หาเลื่อนหานะครับพี่น้อง อ่าตรงนี้นะครับ ปึ๊บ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 มันอยู่ในเอ่ย ตัวนี้นะครับโอเคสโมสรนี้นะครับรหัสแผน สี่หกสาม โอเคกดดันไปแบ็กกลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น สามสองสามสอง นี่ครับเขากลับมาแล้วแผนแบบนี้ไม่ต้องปรับไม่ต้องแต่งด้วยนะครับหลังสามกลางรับสองตัวแนะนำนะครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้ให้ให้เปลี่ยนจากตัวนี้เป็น center midfield หนึ่งตัวมันจะทีเด็ดเลยนะครับ รับโคตรแน่นครับหน้าคู่ต่อบอลเข้าไปเปิดมงเกมมิ่งก็ดีสวนกลับก็ดีรับแน่นก็ดีนะครับ โอเคเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter รหัสแผน สี่หกสาม สโมสรอัลคาราฟาเอสซีครับ มาดู formation ต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็น ห้าสองสองหนึ่ง นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับลักษณะการยิงก็จะแตกต่าง กันออกไปนะครับมาดูแผนแรกเลยนะครับแผนนี้ก็เอามาแตะใน eFootball สองพันยี่สิบห้า มาแล้วนะครับตัวนี้เทคนิคหลักเป็นเอาไว้รหัสแผน หนึ่งสิบเจ็ด ยี่สิบเก้าก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับทีนี้ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ National ครับ ก็เลื่อนมาครับข้างล่างเลยนะครับสโมสรที่ยี่สิบเก้า ทีมชาติตัวนี้นะครับรหัสแผน หนึ่งสิบเจ็ด ยี่สิบเก้ากดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปกด default ดูครับกด default ก็จะเป็น ห้าสี่หนึ่ง ที่เป็น ห้าสี่หนึ่ง เพราะว่า ตำแหน่ง center midfield มีถึงสามตัวแนะนำนะครับถ้าเล่นแผนนี้จาก center midfield ตัวนี้เปลี่ยนเป็นกลางรุกนะครับทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับมันจะบุกดีนะครับแล้วก็แนะนำครับแนะนำตัวนี้เป็นกลางรับหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับแผนนี้ทีเด็ดอีกแผนเลยนะครับก็จะเป็น ห้าสองสองหนึ่ง กลางรุกสองตัวแล้วก็หน้าเดี่ยวนะครับที่หลักเป็นเอาไว้ครับแผน หนึ่งสิบเจ็ด ยี่สิบเก้าจัดไปนะครับหรือตัวนี้ครับ จะยื่นแตกต่างจากแผนนี้เลยนะครับตัวนี้ Quick Counter มาใหม่สัปดาห์นี้หลักแผน หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ด กูไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับที่ยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ไอตัวนี้เลยนะครับลีกเดอฝรั่งเศส แล้วก็ตามหาสโมสรที่สิบเอ็ดนะครับรหัสแผน หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ดก็ดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น ห้าสามหนึ่งหนึ่ง ที่เป็น ห้าสามหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าสามตัวนี้เป็น center midfield นะครับก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับพี่น้องจาก center midfield ตัวนี้เป็น attacking midfielder คือ เอ เอ็ม เอฟ นะครับก็จะเป็น ห้าสองสองหนึ่ง กลางรุกสองตัวนะครับตัวนี้ center midfield สองตัวเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ด ครับ หรือตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยนะครับ long ball counter จ้าๆรหัสแผน หนึ่งสิบสิบเจ็ดกูไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหานะครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกอิตาลีนะครับ พอเลื่อนหานะครับสโมสรข้างล่างเลยลงมานะครับแผนหนึ่ง สิบ สิบเจ็ดกด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง หลังห้า center field สองตัวกลางรุกสองแล้วก็ ซี เอฟ หนึ่งตัวเทคนิคหลักก็จะเป็น long ball counter นะครับหลักแผนหนึ่ง สิบ สิบเจ็ด สโมสรโรมา จี อาร์ ครับไปดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่ center field ถึง สี่ ตัวเลยทีเดียวนะครับ จะยืนแบบนี้แหละครับเทคนิคหลักก็จะเป็นเวอร์ชันเกมหลักแผนสี่ สามสิบแปดไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่เบติมครับ โอเคนะครับตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่เจลีกทู ข้างล่างสุดสโมสรสุดท้ายและแผนสี่ สามสิบแปดกด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปนะครับก็จะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง ที่เป็น ห้า สี่ หนึ่ง เพราะว่า center field ถึง สี่ ตัวนะครับก็เปลี่ยนจาก center midfield ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม เอฟ ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็น เอ เอ็ม เอฟ ทั้งหมดก็จะเป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง เทคนิคหลักก็จะเป็น possession game นะครับหลักแผน สี่ สามสิบแปด ครับ มาดูแผนนี้ครับ ยืนแบบนี้เลยแต่กลางรับฝั่งขวานะครับไม่ต้องปรับด้วยเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter หลักแผน หนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดกดไปที่ทัศโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับ ทีนี้ตามหานะครับสโมสรนี้นะครับ รองสุดท้ายเลยล่ะแผน หนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดกด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง หลัง ห้า มีกลางรับ หนึ่ง ตัวฝั่งซ้ายเป็น center field นะครับสองตัวนี้เป็นกลางรุกแล้วก็หน้าเดี่ยวแบบ original ไม่ต้องปรับต้องแต่งอะไรเลยเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter หลักแผน หนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ด ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนใหม่ที่เป็น formation สาม สอง สาม สอง แล้วก็ ห้า สอง สอง หนึ่ง ในสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องปรับต้องแต่งแผนนะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ